สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะครับผมเชลซีเย็นนี้ พูลิซิชได้เบอร์ สิบ เชลซีหมายเลขเสื้อประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยกันนี้สิงห์ต้นครามเชลซีนะผมเผยหมายเลขเสื้อนะฮะการแข่งขันประจำฤดูกาลออกมาแล้วโดยแนวรุกชาวอเมริกาย้ายมาใส่เสื้อหมายเลขสิบนั่นเอง โดยเชลซีที่ดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศหมายเลขเสื้อที่จะใช้ในฤดูกาลหน้านะฮะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีหมายเลขที่น่าสนใจมากมาย โดยที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการย้ายจากหมายเลขยี่สิบสองมาเป็นหมายเลขสิบของทางคริสเตียนพูลิซิชแนวรุกชาวอเมริกาแทนที่เจ้าของเดิมอย่างวินเรียนที่ย้ายออกไปซึ่งแสงเห็นมาว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นยกให้มิดฟิลด์รายนี้เป็นกำลังสำคัญไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่นั่นเอง ขณะที่นักเตะใหม่อย่างจิโมแวนเนอร์เลือกสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะไคส์ฮาเวิร์ดเลือกหมายเลขยี่สิบเก้าเบนซิเวลแบ็กซ้ายป้ายแดงเลือกหมายเลขยี่สิบเอ็ดฮาคิมซีเยสอีกหนึ่งแนวรุกหน้าใหม่เลือกหมายเลขยี่สิบสองและกองหลังจอมเก๋าเจียโก้ซิลวาเลือกหมายเลขหกนั่นเอง โดยเชลซีมีโปรแกรมประเดิมสนามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยการบุกไปเยือนไบรตันนะฮะในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ถึงนี้เอานะผมเป็นว่างานนี้กัปตันอเมริกาของเรานะฮะเปลี่ยนจากเบอร์ยี่สิบสองไปเป็นเสื้อเบอร์สิบนั่นเองครับก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าใครจะได้ใส่เสื้อของเขากันแน่ในปีนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พลาดลงสนามสองแข้งหน้าใหม่เชลซียังเดี้ยงชวดเกมเปิดซีซั่นโดย The Athletic สื่อกีฬาชื่อก้องระบุเลยนะฮะในนัดเปิดฤดูกาลของทางเชลซีที่ต้องไปเยือนไบรตันในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นั้นฮาคิมซีเยสกับทางเบนซิเวลจะอดช่วยทีมทั้งคู่นะฮะหลังยังไม่หายขาดจากอาการเดี้ยงตรงหัวเข่าและก็ส้นเท้าตามลำดับแต่ว่าทางคริสเตียนพูลิซิชอาจจะหายทันกลับมาเล่นให้กับทีมก็เป็นได้ โดยกันนี้ทางฮาคิมซีเยสกับทางเบนซิเวลนะฮะสองดาวเตะคนใหม่ของทางเชลซีจะอดช่วยต้นสังกัดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ทัพสิงห์สงครามเชลซีมีคิวไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะฮะหลังจากทั้งคู่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บตามการรายงาน The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำนั่นเอง โดยกันนี้ซีเอ็กจะมีอาการหัวเข่าบิดในเกมอุ่นเครื่องที่เชลซีนะฮะบุกไปเสมอกับทางไบรตันไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่ทางซีเวลมีปัญหาตรงส้นเท้ามาตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อนนะฮะกับทางเลสเตอร์ซิตี้แล้วซึ่งตอนแรกเชลซียังหวังว่าทั้งคู่นั้นจะหายทันนัดเปิดซีซั่นนั่นเอง ทั้งนี้ The Athletic เสริมว่านอกจากเตรียมจะอดลงเล่นในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้แล้วทางซีเอ็กนั้นยังต้องพักอีกหลายสัปดาห์อีกต่างหากนะฮะส่วนรายของซีเวลอาจจะต้องใช้เวลาอีกราวประมาณสองสัปดาห์กว่าที่จะพร้อมประเดิมสนามให้กับทีมอย่างไรก็ตามนะฮะสื่อเจ้าดังกล่าวได้บอกด้วยว่าคริสเตียนพูลิซิช ปีกชาวอเมริกาที่เคยเจ็บตรงเอ็นหลังหัวเข่าในเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศที่เชลซีแพ้อาร์เซนอลไปหนึ่งต่อสองเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้นอาจจะมีลุ้นฟิตทันช่วยทีมในนัดเปิดซีซั่นนะฮะหลังจากที่เขาฟื้นตัวได้ดีที่สุดเลยนะเป็นว่างานนี้เป็นการพลาดลงสนามสองแข้งใหม่ของเชลซีนะผมแต่ว่าทางคริสเตียนพูลิซิชก็สามารถกลับมาช่วยทีมได้นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ประธานแลนด์รับเชลซีจ่อปิดคว้าเมนดี้มาเฝ้าเสา โดยกันนี้ทางนิโคลัสโฮเวกนะฮะประธานสโมสรแรนยืนยันมาว่าเชลซีนั้นติดต่อขอเสนอเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูตัวเก่งและก็นักเตะเองก็มีความต้องการจะย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีรายงานมาว่าเชลซีจ้องดึงเมนดี้คนนี้มาเฝ้าเสาในเดอะบริดจ์นะฮะเพราะแฟรงค์ลัมพาร์ดนั้นไม่มั่นใจในตัวของเกปาอิสรากามือกาวค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานี้ โดยล่าสุดทางนิโคลัสโฮเวกนะฮะประธานสโมสรลิวออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ไปว่าเราได้เริ่มการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางเชลซีเพื่อขายเอดูอาร์เมนดี้ ซึ่งเรารู้ดีว่าผู้เล่นต้องการย้ายออกจากเชลซีนะแต่ตอนนี้ข้อตกลงยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะกูรูชื่อดังรายงานมาว่าเชลซีนั้นตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเมนดี้แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคาดว่าการเสนอราคาครั้งใหม่นั้นจะเสร็จสิ้นเร็วๆนี้นะฮะในการทำข้อตกลงกับทางแรนส์เอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางเมนดี้คนนี้ยังไงยังไงต้องย้ายมาอยู่ที่เชลซีไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ รันข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ บิ๊กแรนยันกำลังถกขายเมนดี้ให้กับเชลซี โดยทางนี้นิโคล่าโฮเวกนะครับผมบอสใหญ่ของแรนนั้นคอนเฟิร์มมาว่าเวลานี้สโมสรตนนั้นกำลังถกกับทางเชลซีถึงเรื่องการย้ายทีมของเอดูอาร์เมนดี้นายประตูจอมหนึบ รับเลยนะฮะว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะไปเป็นนักเตะของสิงห์บลูใจจะขาดอยู่แล้ว โดยนิโคล่าโฮเวกนะครับผมประธานแบรนด์สโมสรแกร่งในศึกเอลีกเอิงฝรั่งเศสยืนยันว่าตอนนี้สโมสรตนนั้นกำลังอยู่ในช่วงการเจรจากับทางเชลซียักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงการปล่อยตัวเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูคนเก่งของเขาไปเฝ้าเสาในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยในประตูร่างโย่งคนนี้ทีมชาติเซเนกัลวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้มีข่าวเกี่ยวโยงกับทางเชลซีอย่างหนักตลอดช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาโดยที่เชื่อกันว่านะฮะสิงห์บลูนั้นใกล้จะปิดดีลได้เต็มที่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ดาเมียนดาซิวากัปตันทีมแบรนด์ได้กล่าวแทบทำใจยอมรับว่าเมนดี้นั้นกำลังจะมุ่งหน้าสู่เวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและล่าสุดนะฮะประธานสโมสรแบรนด์คนนี้ก็คอนเฟิร์มเลยว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังเจรจากันอยู่นั่นเอง การเจรจากับเชลซีถึงเรื่องของเอดูอาร์เมนดี้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ผมเข้าใจถึงความต้องการของเขานะ เขาได้บอกกับเราเรียบร้อยแล้ว เรื่องอยากจะย้ายทีม แต่สำหรับตอนนี้ผมยังไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้น เรื่องนี้ต้องมาจากความเห็นชอบของทั้งสามฝ่าย โดยปัจจุบันนะผมเมนดี้คนนี้เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้น ซึ่งนั่นเท่ากับว่าแรนนั้นถือความได้เปรียบในการเจรจาในครั้งนี้ เท่าไหร่ก็ว่ามานะผมยังไงเชลซีของเรานั้นก็มีเงินจ่ายนะฮะ เสี่ยหมีเขาเก็บตังค์ไว้เยอะเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมา เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เอเชียงรับบทผู้ช่วยกุนซือนอร์เชรัน โดยกันนี้ทางไมเคิลเอเชียนะฮะตำนานกลางกลางของเชลซีก้าวสู่วงการโค้ชทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกแล้ว หลังจากเข้ามาเป็นทีมงานของเนเชอรันสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยดาวดังสิงห์บลูได้รับตำแหน่งโค้ชนะฮะในขณะที่เขาใช้เวลาอยู่กับทีม และก็อะคาเดมี่ของสโมสรจากเดนมาร์ก โดยงานนี้เอเชียนวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้บรรลุข้อตกลงจากได้กลายเป็นนักเตะ และก็โค้ชภายใต้การนำทีมของเฟรมิง พีเตอร์เซน โดยสโมสรจากเดนมาร์กยืนยันการแต่งตั้งเอเชียนะฮะเข้ามารับตำแหน่ง โดยอธิบายถึงรายละเอียดเพิ่มเติมถึงบทบาทของเขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเขาได้บอกว่าเขาจะเข้าร่วมกับทีมงานในบทบาทของผู้ช่วย และเข้าร่วมการฝึกซ้อมเคียงข้างผู้เล่น เพื่อช่วยให้นำการซ้อม และแนวคิดไปใช้ในเส้นทางที่ดีที่สุดของพวกเขา รวมถึงการป้อนข้อมูลใหม่ๆ ในการประเมินกลุ่มการซ้อมในแต่ละ section ของการซ้อมต่างๆอีกด้วย สำหรับทางเอเชียนั้นนะฮะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนแรกที่เชลซีซื้อมาร่วมทีมในยุคของโรมันอาบราโมวิช โดยถูกเซ็นมาจากลียงด้วยค่าตัวประมาณนะฮะ ยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสิงห์บลูในเวลานั้น โดยนอกจากนี้ราคาดังกล่าวยังทำให้เขาเป็นนักเตะจากแอฟริกันที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ในเวลาดังกล่าวอีกด้วยครับ โอ้โหนะฮะ เป็นว่างานนี้เอเชียงนะครับผมก็ค่อยๆขยับความสามารถของเขาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฮาเวิร์ดอ้อนเฮียแลมขอสวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบเก้า ให้กับเชลซีได้ไหม โดยงานนี้นะผมแข้งป้ายแดงชาวเยอรมนีคนนี้ของทีมเชลซีหวังได้สวมเสื้อเบอร์เดิมเหมือนสมัยที่อยู่กับทีมห้างขายยา แม้ว่าเบอร์ดังกล่าวนั้นจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ตาม โดยงานนี้ไคส์ฮาเวิร์ดถูกดึงตัวมาจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวที่สูงเป็นอันดับที่สองของสโมสรเชลซี พร้อมกับถูกคาดหมายมาว่าจะเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของพลพรรคสิงห์บลูให้เฉียบคมมากกว่าเดิมในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยล่าสุดนะผมทาง The Atlantic สื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าฮาเวิร์ดคนนี้ได้แสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่จะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเบอร์เดิมที่เคยใช้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและมีความเป็นไปได้สูงที่แข้งวัยดังกล่าวไว้เจ็ดปีรายนี้นะฮะจะได้เบอร์ดังกล่าวไปเป็นกรรมสิทธิ์ในฤดูกาลหน้าของเขา เนื่องจากฟิกาโยโชโมรี่เจ้าของเบอร์เดิมนั้นเตรียมย้ายไปอยู่กับเอฟเวอร์ตันแบบยืมตัวนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าทางคริสเตียนพูลิซิสอาจจะสลับเบอร์เสื้อหมายเลขยี่สิบสองนะฮะไปสวมเสื้อเบอร์สิบแทนที่ของวินเรียนที่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลก็เป็นได้เอานะผมเป็นว่างานนี้การสลับที่และการขอเสื้อนั้นก็ถือว่าเป็นเคล็ดนะฮะของนักฟุตบอลแต่ละคนนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ